สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยครับพี่น้องเนาะเช้าๆของวันที่19ธันวาคม66ครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิป สรุปครับพี่น้องเนาะหลังเลขออกครับที่ว่าเฮ็ดเป็นประจำเช่นเคยครับผม ว่า เพื่อเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นข้อมูลพี่น้อง FC จะได้เห็นว่าแต่ละสำนักเพิ่นเข้าแบบใดครับผมครับ งวดว่างหันเลขออก024ครับพี่น้องเลขบนออก024เลขล่างออก90ครับผม ครับศูนย์มาครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ศูนย์มาครับหลายเซียนเพิ่นก็ว่ายานศูนย์มากอะมาอีหลีครับผม ครับ แล้วก็ งวดนี้ก็มีแตก ครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเลขเด่น พ่อแสวงครับผม เขาเทิง3ตัวเลยครับพี่น้องเทิง0เทิง2เทิง4ครับพ่อก็จับคู่พร้อมครับพี่น้อง2 4ครับพ่อแสวงนี่ วนแตก3ตัวหลายรอบแล้วครับผม ครับงวดนี้เลขเด่นเพิ่นที่ว่าเดินดีกอดข้อกันมาหมดเลยครับพี่น้องเนาะครับแล้วก็มีอีกหลายสำนักอยู่ครับผมครับก็ติดไว้เช่นเคยครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ก็จะเป็น สรุปข้อมูลในการตามต่อ ในงวดวันที่20เด้อครับพี่น้อง20ธันวาคม66ครับหรือว่า วันพุธครับพี่น้องเนาะครับ เอาจังใดกะอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้นำเชียร์ พารวยครับผมครับ เอาก็ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เป็น FC ของ พ่อแสวงหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมครับ พอเสือตั้งสี่ก็เลขวิ่งรูดเพิ่นก็กลับมาเดินดีคือเก่าครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นกับเขาที่90ครับผม แล้วก็อีกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนี้ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทาง ชุดสรุปหลังเลขออกครับผมลาวพัฒนางวดวันที่18ที่ผ่านมาครับนำเชียร์ พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม การแสดงความ ดีใจกับพี่น้อง FC ครับผมที่ได้โชคได้ลาภครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางกับนำเชียร์ พารวยครับผม วันพุธสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะเก็บข้อมูลในคลิปนี้ไว้ครับผมครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขสรุปกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อแสวงครับ เด่นบนล่าง024สูตรเดินดีครับพี่น้องเนาะครับผม งวดว่างหันกับ68กับกอดข้อกันอยู่นี่แหละครับผม ครับเลข เลขเด่นของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เลขวิน บนล่างเห็นบ่ครับผม เพิ่นจับคู่กับ ตัวเน้นพร้อมครับพี่น้องตัวเน้นพร้อม0 2 4เขาหมดเลยครับผมแล้วก็มา2 4อีกครับพ่อแสวง ครับ3ตัวเกือบแตกคือกันครับพี่น้องเนาะ บ่คิดว่าสิมาถึง3ตัวเลยครับผมเลขเด่นแต่ว่างวดว่างหันเขามา2ตัวครับผมเลขเด่นเพิ่น68ครับ นี่ครับพี่น้องครับผม งวดวันที่15ที่ผ่านมาครับพี่น้อง68เลขเด่นเพิ่นกอดข้อกัน เลขออก86แล้วมางวดล่าสุดนี่เลขเด่นก็กอดข้อกันอีกครับผม24ครับ นี่ครับผมข้อมูลย้อนหลังไป งวดวันศุกร์แล้วก็มาวันจันทร์ครับผม พ่อแสวงก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องครับผมเผื่อมาข้องเก่าอีกครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่น ครับนี่งวดว่างหัน คนภูเขาครับผมเด่นไม่พลาดครับอีหลีครับเรามาเชื่อกับเร่งอยู่ครับพี่น้องเนาะโดยว่าเลขเพิ่นต้องติดอีหลีครับผมแต่ว่ากับ จับบ่ถือครับพี่น้องครับผม ครับ93 94ครับพี่น้องเนาะเพิ่นจับคู่บ่เข้าแต่ว่า เลขติดบนล่างกับเขาตัวนี้ครับผมกอดข้อกันมาเลยแล้วก็เลขวิ่งลูดเขาที่เก่าเด้อครับพี่น้องเป็นเลขล่างครับผม เข้าที่ล่างครับผมคนภูเขา เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะนำเสนอเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์อยู่เด้อครับผมถือว่าแม่นคือกันครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันเพิ่นให้7กับ8ครับผม ครับเด่นที่7ขมาอีหลีครับพี่น้องเนาะครับ ครับคนภูเขาครับผมเลขเด่นเพิ่น เข้าทุกงวดครับพี่น้องบ่ว่าไทยหรือลาวครับ พี่ประกายครับวิ่งบน0กับ5เข้าหลักร้อย0ครับผมครับหลักร้อยเข้าที่0ครับพี่น้องนี่หรือว่าหลักหน่วยล่างครับผม หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างพี่ประกายเดินดีครับพี่น้องเนาะ เข้ามา2งวดติดแล้ว ครับ หลัก10เข่าเก้าครับผมครับหลัก10เข่า ถ้าเพิ่นจับคู่หมดนี่เลขจะเข้า90ทันทีเลยครับพี่น้องนี่เพิ่นจับบ่ได้จับสุดเต็มซื่อครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลัก10ล่างเพิ่นคือเก้าครับผมนี่หลัก10ล่าง9หลักร้อยครับ หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างคือ0ครับผม เพิ่นจับแค่10 15ครับผม20 25เพิ่นบ่ได้จับไป90 95ครับผมหรือว่า30 35ครับมองสั่น เข่าล่างอีกครับพี่น้องเข่าตรงๆพร้อมครับบางหันเพิ่นเข่า81เด้อครับพี่น้องพี่ประกายครับ งวดนี้ ถือว่าเข่าครับพี่น้องนะถ้าพี่น้อง FC จับหมดทุกตัวเลยครับผมโดยเฉพาะเลข ล่าง หลักร้อยก็มาครับผมเอา ตามต่อครับผม พ่อเสิร์ชสายวิ่งสายลูดครับผม วิ่งลูด8กับ4เข้าที่4ครับผมเลขออก2 4จับคู่วินชุดหาตัวครับพี่น้องเนาะ0 4 8 9 1เข้า90ครับผมเลขวินเพิ่นครับ พ่อเสิร์ชครับผมสายวิ่งสายวินครับผมไม่พลาด หน่วยก็เข้าครับพี่น้องเนาะหน่วยเข้าที่4เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม หลุดยากครับพี่น้องครับผมเดินดีไม่มีพลาดรัฐบาลไทยเดี๋ยวเก่ามาเชียร์เอามาลงให้เด้อครับพี่น้องครับผม รัฐบาลไทย22งวดครับผมเด่นเดินดี FC ส่งให้นี่ลาวพัฒนาก็เดินดีมาต่อเนื่องครับพี่น้อง งวดนี้เข้าล่างครับผมเข้าที่9ครับ แล้วก็แม่มะลิฉัตรครับผม ลาวพัฒนาแม่มะลิฉัตร วิ่งลูด0กับ9กอดข้อกันมาเลยครับพี่น้องกอดข้อกันมาเลยครับผมเลขออก90เพิ่นจับคู่บนล่าง09ตัวเน้นพร้อมครับพี่น้องเนาะ แม่มะลิฉัตรครับผม ครับ งวดนี้เก่ามาเชียร์บอกว่าแม่เน้นให้แน่ครับผมเน้นเขาเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นตกกลับครับผมเลขวิ่งกอดคอกันมาครับ เลขวิ่งกับเขาที่90ครับพี่น้องครับ เอาก็ติดไว้ครับพี่น้องครับผมเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC พ่อบางพีครับผม10หน่วยบน4ครับผมเข้าที่10หน่วยบนครับ10หน่วยล่างขึ้นบนครับผมคือ2ครับ เลข บนกับล่างเพิ่นกอดข้อกันครับ เซียนกระทุ่มแบนเด่นไม่พลาดเด้อครับพี่น้องเด่นไม่พลาด งวดนี้เขาเทิงบนเทิงล่างครับผม9กับ4ครับผม จับคู่เฉียดไปครับพี่น้องเนาะ1 4ครับผม เซียนกระทุ่มแบนเซียนเลขเด่นเลขวิ่งนี่แหละครับผม ครับ เลขถูกบ่มากครับพี่น้องเนาะเลขถูกหลังจากที่เขา3ตัวแตกแล้วครับผมว่าหันบ่มาครับพอเจริญศิลป์เพิ่นติดต่อบ่ได้ตั้งแต่ช่วงกลางวันครับพี่น้อง แต่เพิ่นก็ โทรหาตอนหรือว่าน้ำเชื่อโทรหาบ่แน่ใจครับผม ประมาณทุ่มหนึ่งครับพี่น้องเนาะทุ่มหนึ่งกลัวๆ เพิ่นก็เลยโทรมาครับผม ว่าบ่หันเพิ่นเข้าแต่ตัวเด่นเด้อครับผมครับนี่เป็นข้อมูลให้พี่น้องซี่ก็ได้ครับผม ครับ เพิ่นว่างไว้2กับ3ครับผม แต่ว่าเพิ่นจับคู่ว่าเขาครับ เด่น3กับ2เข้าที่2ครับผมพอเจริญศิลป์อันนี้เอามาให้พี่น้องซี่ เบิ่งซื่อเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นจังใดก็ลงคลิปบ่ทันครับพี่น้องเนาะครับผมก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้อง FC ครับ เพิ่นมาช้าครับผม นี่คือชุดสรุปให้พี่น้อง FC ได้เห็นข้อมูลนะครับผม ตามต่องวดวันที่ 20 ธันวาคม 66 ครับผม ครับเบิ่งเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผม ครับ พ่อเสริฐ พี่ประกายครับ คนภูเขาครับพี่น้อง เทิงเลขไทยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลงให้พี่น้อง FC ครับผม ครับ แล้วก็พ่อแสวงนี่แหละครับพี่น้อง พ่อแสวงครับ เอานี่ก็เป็นข้อมูลชุดสรุปเด้อครับพี่น้อง ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม เซียนที่เพิ่นให้หลุดไปงวดว่างหันก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเนาะ ครับผม ตามติดตามต่อเป็นข้อมูลประกอบตัวเด่นคือเก่าครับผม เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีต่อเนื่องตลอดไปเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่ 20 ธันวาคม 66 ครับ ขอติดไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ